สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโรมชีวิตวัยรุ่นนะครับ
อืมเอาอีกแล้ว
ผู้ชาย
มุกดาต้องรอมุกดาก่อน
ผู้ชายขายผักนะครับ
ต้องรอมุกดา
วันนี้ เราจะทำตีนไก่ นี่ครับ
มันไม่หาย
ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไรเนี่ย
นั่งเล่นมั้ง ตัดเล็บตัดเล็บตัดเล็บตัด
เออแนะแนะนำหน่อยดิ
ไม
มันมี่สูตรอะไรทำยังไงบ้าง ย่างตีนไก่กินวันนี้ ทำยังไงบ้าง ตัดเล็บ เอาแนะนำดิพูดดิ
ไม่
ทำยังไง เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย แบตีนเหรอ ฮะ
บอกว่าเก๊ก
เขาเรียกว่าอะไร
ทักทายนกเอี้ยงดิ ต้องให้นกเอี้ยงสาธยาย
อ่ะ
ขาดเน็ตไอดอล
วันนี้เราจะย่างตีนไก่กันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ล้างแล้วค่อยหมัก
หมัก หมักใส่อะไรมั่งเนี่ย
พริกไทยกับกระเทียม
อืม ใกล้เสร็จยัง
ยังยังไม่ได้ล้างเลยโอ้
เหลือเหลืออีกเยอะไหม
มีหมูด้วยนะ
ย่างหมูด้วยเหรอ
อืม
โอ้ โอ้สับแรงใช่ล่ะ อยากกินตีนไก่ตีนไก่
เดี๋ยวก็
นี่แหละ
เดี๋ยวก็แถบนิ้วคนไปด้วย
นี่เราก็จะตำกระเทียมนะครับ ตำมายังตำมาแล้ว
จำแล้ว
นี่
จะใส่กันอย่างนี้แหละ
สุกหรือยัง
ยัง
อ้าว ไหนมาดูสิ หมักแล้วครับ อะไรวะเนี่ย
หมู
หมู
อืม
โอ้เลี้ยงตีนสวยเท่าวะ
แสบท้องอ่ะ
นี่
ใส่ได้เวลา สงสัยได้เวลา
ตีนขาวๆสวยๆครับ
เริ่มแสบท้องแล้ว
หมักใส่อะไรมั่งพี่
อืม
หมักอะไรมั่ง
อืม
เอา กับหมักใส่อะไรมั่งเอามาดู มีอะไรมั่ง มีอะไรมั่ง
กระเทียมพริกไทยรสดีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย
กระเทียมพริกไทยรสดี
ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย
ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย
ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ลองไปทำดูครับ ย่างตีนไก่ครับ
ใช่ถั่วฝักยาวใครเนี่ย
นี่
ถวยรวยไหมเอ้ยถวย นั่นมั้ง หรอเขาปลูกเยอะขนาดนี้หรอ
อ่ะ
ถวย
ว้าว
เตี้ย
เห็นกันหมดแล้วจ้า ยาย ออกทีวีแล้วยาย
อืม ไม่เท่าไร
ผ่านมาก็แวะมาซื้อของบ้านยายด้วยนะครับ
นั่นขายโฆษณาด้วย
นี่
ย่างก็ย่างตีนเหมือนกัน
ย่างตีนไก่ครับ
ไม่ได้ย่างตีนไก่แล้วย่างตีน
นี่
ไก่สิยาย
เหลืองๆอ่อยๆครับ น้ำจิ้มล่ะ
ยังไม่มี
เอาทำไมไม่ทำ
เธอแหละไปทำ No. หืม No no no. ไอ้
น้ำจิ้มมะขามใช่ไหม
มะขาม
น้ำจิ้มอะไรนะ
มะขาม
โอ้เหลืองแล้วว่ะน่ากินละ
ไฟมันไม่ค่อยนั่นเลยว่ะ มันไม่มีชั้นอะ
อ่ะกินตีนไก่กันครับ
ล้าง ลองคน
อื ม
อย่า ไอคนเมื่อคืนนะอย่าเอากลับมานะ
เปรี้ยวปิ๊ด
ฝีมือใคร
เปรี้ยวใช่ไหม
ไอ้บีม วันนั้นเขาจะเอาอะไรใส่อีกนะ น้ำปลา
กินตีนไก่ครับ มาเด้อพี่น้อง กินตีนไก่น้ำกันครับ แซ่บหลายครับ กินไก่ครับพี่น้อง
นี่แล้ว
แซ่บหลายครับแซ่บอิหลี ฝากติดตามช่องชีวิตวัยรุ่นด้วยนะครับผู้ชายขายผักครับ กินหมูด้วยกันครับ แซ่บหลาย
ไม่เห็นหน้ามุกดาเลยว่ะ
อร่อยครับ แซ่บหลายแซ่บอิหลี ฮ้อนๆ โอเค
กระดาษตัว
อืม
ปากคอล้อร้ายนะเดี๋ยวนี้ด่าเก่ง เอ๊ะคิดถึงมุกดานะเนี่ย ทักชวนหน่อยดิอุ้ยเดี๋ยวนี้เขาดีจะตายเขามีอะไรกิน
โทรไปเอามาไว้นี่อีก
วันจันทร์เขาก็อดไปเซเว่น
ฝาก ฝากติดตามด้วยนะครับช่องโรมชีวิตวัยรุ่นนะครับ ผู้ชายขายผักครับ อืม
นึกว่าผู้ชายไทย